สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าช่องกิ่งกิ่งรถสวยทุกท่านนะคะ รู้ไหมคะวันนี้ว่ากิ่งพาลูกค้ามาที่ไหน ที่นี่เลยค่ะ เราพาลูกค้ามาดูรถที่โกดังสามของเพชรยนต์เราบ้างนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่ค่ะ ลูกค้ามีรถหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ เห็นไหมคะลูกค้าจะเห็นได้ว่ารถจอดเรียงกันเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้รอ เก็บรายละเอียดนะคะ แล้วก็ตรวจสอบ สภาพของรถนะคะ อันด้านนี้จะเป็นรถตู้นะคะ ลูกค้าจะเห็นได้ว่ารถตู้เราก็ มีจอดหลายคันเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือจอดรอให้ลูกค้ามารับไปอยู่ด้วยนะคะ รอเจ้าของอยู่นะ อันนี้จะเป็นรถตู้ใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้รถตู้สักคันนะคะ ไว้รับส่งผู้โดยสารหรือว่า ไว้รับส่งนักเรียนนะคะ ตัวนี้ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ โทรเข้ามาปรึกษาได้ค่ะว่าต้องการออกรถตัวนี้ต้องใช้อะไรบ้าง เอกสารอะไรบ้าง กิ่งยินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ โทรเข้ามาได้เลย เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ รายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวกิ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ลูกค้า ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของรถเก๋งนะคะ รถขนาดเล็กรถครอบครัวเราก็มีนะคะ วันนี้กิ่งมาเปิดโกดังสามก็จะพาลูกค้าไปไล่ดูนะคะว่าของเราจะมีรถแบบไหนบ้างนะคะ มาต่อด้วยคันนี้ค่ะ คันนี้จะเป็น รถนะคะ Toyota ค่ะ Altis หนึ่งจุดแปด วี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ รุ่นนี้ สวยไหมคะลูกค้า นี่ขนาดเป็นรถที่ยังไม่มีการชง ยังไม่มีการเก็บรายละเอียดนะคะ ลูกค้ายังสวยขนาดนี้ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทเองนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายทะเบียนของกรุงเทพนะคะ ลูกค้า เจ็ดกไก่ต่อเต่า เจ็ดหกแปดหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ สวยนะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Mitsubishi Mirage นะคะ หนึ่งจุดสอง จี วี เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ ลูกค้าเลขไมล์ยังน้อยอยู่เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้สีเป็นสี บอลนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวรถตู้นะคะ ลูกค้ารถตู้เราจะมีหลายคันนะคะ ลูกค้าฝั่งนู้นที่กิ่งพาไปชมก็ จอดไว้ในส่วนหนึ่งนะคะ วันนี้พามาดูพี่ๆเขาทำงานด้วยค่ะลูกค้า คันนี้เป็นตัวนิสสันสีแดงนะคะ เป็นน้องเล็กนะคะคันนี้ อากาศร้อนมากเลยนะคะ ลูกค้าวันนี้ คันนี้นะคะลูกค้าเป็นตัวนิสสันอเมร่าค่ะ หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสน นิดๆเองสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหานะคะ รถบ้านรถขนาดเล็กนะคะ ไว้ ใช้งานทั่วไปนะคะ ไว้จ่ายตลาดหรือว่ารับส่งลูกไปโรงเรียนก็ ของเรามีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายแบรนด์หลากหลายรุ่นเลยนะคะ ลูกค้า ต่อมาเป็นตัว Fortuner นะคะ ตัวนี้เป็น Fortuner Legender ค่ะ แทบจะเป็นป้ายแดงเลยนะคะ ตัวนี้ สภาพยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจคันไหนก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ อยากดูรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมก็ส่งเข้ามาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงด้านหลังกันบ้างนะคะ สังเกตได้ว่าเราจะมีรถหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ลูกค้าทั้งรถตู้รถครอบครัวหรือว่าจะเป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะคะ เราก็มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถ คันไหนหรือว่ายังไม่รู้ว่า อยากได้รถอะไรนะคะ ก็โทรเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้นะคะ ลูกค้ากิ่งยินดีให้คำปรึกษานะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะ ลูกค้าหรือลูกค้าท่านไหนที่เครดิตดีนะคะ ออกรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมมีรถสไลด์นะคะ ส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลจากพื้นที่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ลูกค้าเรามีรถสไลด์ส่งให้ลูกค้า หรือว่าลูกค้าต้องการที่จะทำเอกสารนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย ไม่ต้องกังวลถึงตรงนี้นะคะ เป็นรถกระบะเราก็มีนะคะ ลูกค้ารถกระบะตัวสูงหรือว่าจะเป็นตัว ธรรมดานะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นโกดังที่สามนะคะ ลูกค้าเรายังมีที่สาขาหนึ่งคือสำนักงานใหญ่ของเราแล้วก็จะมีที่หน้าร้าน นะคะ เป็นสาขาที่สอง รถก็ จะมีเยอะเลยนะคะ ลูกค้า รถของเรามีเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะคะ ชอบคันไหนหรือว่าลูกค้าที่อยากดูรายละเอียดตัวรถนะคะ จะเข้าไปดูในเพจของเพชรยนต์ก็ได้นะคะ เป็นบริษัทเพชรยนต์ค่ะ ลูกค้าจะมีรายละเอียดตรงนั้น ลูกค้าก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้นะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาถามเลยว่าน้องกิ่งพี่อยากได้รถคันนี้ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าต้องการที่จะอาสอบถามเรื่องไฟแนนซ์หรือเอกสารต่างๆ ก็โทรเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ลูกค้า เอาละค่ะ วันนี้กิ่งก็พาลูกค้ามาชมที่โกดังสามของเราแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆ เดี๋ยวกิ่งจะแปะไว้ให้ลิงก์ใต้โพสต์นะคะ ลูกค้า สำหรับวันนี้กิ่งต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ